เมื่อทะเลต้องพบมรสุมแปรปรวน ชีวิตคนเราก็เป็นเช่นนั้น ยามทุกข์เจียนตายดุจดังโดนคลื่นซัดสาด ขาดที่กำบังไร้ที่พักพิง แต่อย่าลืมว่า
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราก็จะนำรายการไลฟ์เพื่อคุณกำลังใจ มาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับ ซึ่งท่านจะติดตามได้ทางเพจ LHM Thailand on Air ครับ อย่าลืมนะครับขณะที่คุณกำลังชมรายการนี้อยู่นะครับ ก็หากจะต้องการแบ่งปันเรื่องราวหรือประสบการณ์ชีวิตดีๆ ผ่านทางคอมเมนต์ เพื่อเป็นข้อคิดเตือนใจให้กับผู้ชมทั่วๆไปนะครับ ท่านก็สามารถที่จะทำได้ครับ และอย่าลืมครับเมื่อชมรายการของเราแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อจะแชร์กันต่อๆไปให้กับท่านผู้ชมท่านอื่นๆ ได้ประสบการณ์ชีวิตที่ดีจากเรื่องราวที่ท่านได้ฟังวันนี้เอาละครับ ก่อนที่เราจะดำเนินเรื่องราวต่อไปนี้ ผมก็อยากจะให้ฟังเพลงเพลงหนึ่ง เพลงนี้ก็มีชื่อว่าชายขาหัก เป็นเพลงของบอยเหวินเพลงใหม่ล่าสุด ซึ่งผมจะนำสาระข้อคิดจากเรื่องนี้มาฝากเป็นข้อคิดให้กับท่านผู้ชม ลองฟังให้ดีๆนะครับ แล้วก็ดูว่าเนื้อหาสาระจะมีอะไรที่จะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของท่านบ้าง ชายขาหักครับ เป็นเพลงที่ให้ความคิดความหมายที่ดีอย่างยิ่งสำหรับชีวิตของเรา ลองฟังดูนะครับ
ในหมู่บ้านแห่งนั้นมีครอบครัวพ่อและลูกชาย เก็บของป่ามาขาย ได้กำไรแค่พอประทัง วันหนึ่งลูกชายนี้หวังดีอยากให้พ่อได้พักบ้างจึงอาสาเข้าป่าแต่เพียงลำพัง ไม่นานเขาก็ได้เห็นม้าหลงทางผ่านมา เขาจึงจูงไปตามหา เจ้าของม้านั้นอยู่ไหน แต่ไม่พบแม่เรียกจนล้า เขาจึงพากลับบ้านของเขาไป เพื่อไว้ใช้ช่วยพ่อทำงาน เมื่อถึงบ้านของเขาก็รีบเล่าให้พ่อนั้นได้ฟัง ว่าวันนี้ลูกนั้นโชคดีจังพระเจ้าประทาน ลูกจะหัดขี่ม้าเข้าไปหาของให้ได้มากขึ้น พอจะได้ชื่นใจอยู่ไป นานๆ วันหนึ่งเขาควบมาเพื่อจะเข้าไปเสาะหา แต่เร่งมากไปจนขา เจ้ามาพลาดท่าตกหลุม ทำให้เขาหล่นลงจากม้า เพราะไม่อาจที่จะควบคุม ช่างไม่คุ้มเลยต้องขาหัก กลับบ้านมารักษาเข้าเฝือกขาที่กำลังเจ็บหนัก หมอบอกว่าต้องพักและกว่าจะหายคงอีกนาน ลูกชายบ่นกับพ่อว่าทำไมพระเจ้าไม่เข้าข้างทั้งที่ลูกตั้งใจ ทำดี ต่อมามีประกาศตามหาชายหนุ่มให้มา ฝึกเป็นทหารแกร่งกล้า เพื่อเข้ารบในสงคราม พ่อบอกว่าลูกผมตอนนี้ขาหักพักอยู่ที่บ้าน กว่าจะหายคงนานเกินไป เจ้าหนุ่มจึงรอดพ้นการฝึกฝนรบที่อยู่แสนไกล ได้ยินว่ายังไม่เคยมีใครรอดตายกลับมา เจ้าหนุ่มน้อยตอนนี้บอกโชคดีพระเจ้าอวยพรมา หากหายแล้วจะได้ช่วยพ่อทำงาน ผ่านไปแล้ว3 ปีก็แล้ว5 ปีก็แล้ว ไม่มีใครได้กลับ บานเป็นตายร้ายดีแค่ไหน คนชราอยู่เต็มหมู่บ้าน แต่ไม่มีลูกคอยรับใช้ นอกจากลูกคนที่ขาหัก ในทุกเรื่องร้ายๆมักจะมีพระพรที่ซ่อนอยู่ ไม่มีใครยังรู้ว่าอนาคตเป็นแบบไหน แต่จงมีความหวังความเชื่อมั่นว่าพระเจ้าจะให้สิ่งเลวร้ายนั้นกลายเป็นดี สิ่งเลวร้ายตอนท้ายจะกลายเป็นดี
ครับท่านผู้ชมครับ เพลงที่ท่านได้ ฟังไป เมื่อสักครู่นี้แล้ว เป็นเพลงที่มีชื่อว่าชายขาหัก เนื้อหาสาระของเพลงนี้ ผมก็อยากจะนำมาเป็นอุทาหรณ์ สอนชีวิตให้กับท่านผู้ชมทุกท่าน ได้เป็นข้อคิดว่า ชีวิตของคนเรานั้น มัน ไม่มีความสะดวกสบายหรือว่ามีความสุขตลอด ในระยะทางชีวิต มันจะมีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นเสมอ อย่าง เพลงชายขาหัก ที่ท่านได้ฟังไปแล้ว ผมจะทบทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื้อหาของเพลงก็มีบอกว่าในหมู่บ้านแห่งนั้น มีครอบครัวพ่อและลูกชาย เก็บของป่ามาขายได้กำไรพอมาประทัง วันหนึ่งลูกชายนี้หวังดีอยากจะให้พ่อได้พักบ้าง จึงอาสาเข้าป่าแต่เพียงลำพัง ไม่นานเขาก็ได้เห็นม้าหลงทางผ่านมา เขาจึง เข้าไปหา จูงม้าตามหาเจ้าของ นั้นอยู่ไหน แต่ไม่พบ แม้เรียกจนล้า เขาจึงพาม้านั้นกลับบ้าน เพื่อเอาไปใช้ ช่วยพ่อทำงาน เมื่อถึงบ้านของเขา ก็เล่าให้พ่อฟัง ว่าวันนี้ลูกนั้นโชคดีจัง พระเจ้าประทาน ลูกจะหัดขี่ม้าเข้าไปหาของให้ได้มากขึ้น พ่อจะได้ชื่นใจอยู่ไปนานๆวันหนึ่งเขาควบม้า เพื่อจะเข้าไปเสาะหา แต่เร่ง มากไป จนขาเจ้าม้าพลาดท่าตกหลุม ทำให้เขาหล่นลงจากหลังม้าเพราะไม่อาจที่จะควบคุม ช่างไม่คุ้มเลยต้องขาหัก กลับบ้านมารักษาเข้าเฝือกขาที่กำลังเจ็บ หมอบอกว่าต้องพักและกว่าจะหายก็คงอีกนาน ลูกชายบ่นกับพ่อว่า ทำไมพระเจ้าไม่เข้าข้าง ทั้งที่ลูกตั้งใจทำดี ต่อมามีประกาศตามหาชายหนุ่มให้มาฝึกเป็นทหารแกร่งกล้าเพื่อเคารพในสงคราม พ่อบอกว่าลูกผมตอนนี้ ขาหัก พักอยู่ที่บ้าน กว่าจะหายก็คงอีกนานเกินไป เจ้าหนุ่มจึงรอดจากการฝึกฝนการรบที่แสนไกล ได้ยินว่ายังไม่เคยมีใคร ได้ กลับมา เจ้าหนุ่มน้อยตอนนี้บอกโชคดี พระเจ้าอวยพรมาก หากหายแล้วจะได้ช่วยพ่อทำงาน ผ่านไปแล้ว3 ปีก็แล้วไม่มีใครได้กลับบ้าน เป็นตายร้ายดีแค่ไหน คนชราอยู่เต็มหมู่บ้าน แต่ไม่มีลูกคอยรับใช้ นอกจากลูกคนที่ขาหัก ในทุกเรื่องร้ายๆมักจะมีพระพรซ่อนอยู่ ไม่มีใครอย่างรู้ว่าอนาคตจะเป็นแบบไหน แต่จงมีความหวังความเชื่อมั่นว่า พระเจ้าจะให้สิ่งเลวร้ายนั้นกลายเป็นดี สิ่งเลวร้ายตอนท้ายจะกลายเป็นดี นี่คือข้อความนะครับที่อยู่ในเพลงที่ ท่านผู้ชมได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้ ชายขาหักเป็นเพลงที่กำลังได้รับความนิยมเพิ่งออกมานะครับเป็นผลงานของบอยเหวิน ที่ให้ข้อคิดสำหรับเราทุกคนว่า สิ่งเลวร้ายทั้งหลายที่มันได้เกิดขึ้นในชีวิตของเราทุกคนนั้น มันไม่ใช่เป็นความเคราะห์ร้ายหรือเป็นความโชคร้ายอย่างที่เราเข้าใจกัน แต่ ที่จริงแล้ว สำหรับคนที่เขาได้มอบชีวิตไว้ใต้ร่มพระคุณและความรักของพระเจ้านั้น ในความเลวร้ายทั้งหลายใดๆก็ตามที่มันเข้ามาในชีวิตของคนคนนั้น มักจะมีพระพรที่ซ่อนอยู่ ในเหตุการณ์เลวร้ายนั้น โดยที่เราเองก็ไม่อาจจะล่วงรู้ และคาดคิดว่าสิ่งเลวร้ายเหล่านั้น จะมีสิ่งดีๆ ซ่อนอยู่ในสิ่งร้ายๆนั้นด้วย เพราะ เรามองแต่เพียงด้านร้าย แต่เพียงด้านเดียวเท่านั้น แต่สำหรับผู้ที่มอบชีวิตไว้กับพระเจ้านั้น สิ่งร้ายๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา จะไม่เป็นปัญหา ต่อความ ดำเนินชีวิตของเขา ไม่เป็นปัญหาต่อความวิตกกังวล หรือสงสัยในความอยู่รอดปลอดภัยของเขา เพราะเขาเชื่อ และไว้วางใจในคำสัญญาของพระเจ้าที่ให้ไว้กับบรรดาผู้เชื่อ วางใจในพระองค์ว่า ในสถานการณ์ของสิ่งเลวร้ายทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นนั้นจะไม่อาจทำให้เขาขาดไปจากความรักของพระเจ้าได้ ตราบใดที่เรายังมีพระเยซูคริสต์อยู่เคียงข้างชีวิต พระองค์จะพิทักษ์รักษา นำพา ให้เรา ผ่านพ้นสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้น โดย เราจะเป็นผู้ชนะ ไม่ใช่ผู้แพ้ พระองค์จะเปลี่ยน สิ่งเลวร้ายที่เข้ามาในชีวิตของเรานั้น ให้เป็นอุปกรณ์ ที่จะนำพระพรมาสู่ชีวิตของเรา นี่ก็เป็นข้อคิด ใน ตอนหนึ่ง ที่เราได้รับจากเพลงชายขาหักนี้ เดี๋ยวผมจะพูดต่อนะครับตอนนี้เรามาฟังเพลง สักเพลงหนึ่งก่อนเชิญครับ
เหตุฉะนั้นเราจึงไม่ย่อท้อถึงแม้ว่ากายภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไป แต่จิตใจภายในนั้นก็ยังคงจำเริญขึ้นใหม่ทุกวัน เพราะว่าการทุกข์ยากเล็กๆน้อยๆของเราซึ่งเรารับอยู่ประเดี๋ยวเดียวนั้นจะทำให้เรามีศักดิ์ศรีถาวรมากหาที่เปรียบไม่ได้โอ้ เพราะว่าเราไม่ได้เห็นแก่สิ่งของที่เรามองเห็นอยู่แต่เห็นแก่สิ่งของที่มองไม่เห็นเพราะว่าสิ่งของซึ่งมองเห็นอยู่นั้นเป็นของไม่ยั่งยืนแต่สิ่งซึ่งมองไม่เห็นนั้นก็ถาวรนิรันดร์ดาดีดาดีดาดาดีดาดีดาดาดีดาดีดา เหตุฉะนั้นเราจึงไม่ย่อท้อถึงแม้ว่ากายภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไป แต่จิตใจภายในนั้นก็ยังคงจำเริญขึ้นใหม่ทุกวัน เพราะว่าการทุกข์ยากเล็กๆน้อยๆของเราซึ่งเรารับอยู่ประเดี๋ยวเดียวนั้นจะทำให้เรามีศักดิ์ศรีถาวรมากหาที่เปรียบไม่ได้โอ้ เพราะว่าเราไม่ได้เห็นแก่สิ่งของที่ เรามองเห็นอยู่ แต่เห็นแก่สิ่งของที่มองไม่เห็นเพราะว่าสิ่งของซึ่งมองเห็นอยู่นั้นเป็นของไม่ยั่งยืนแต่สิ่งซึ่งมองไม่เห็นนั้นก็ถาวรนิรันดร์ดาดีดาดีดาดาดีดาดีดาดาดีดาดีดา
2 โครินธ์บทที่ 4 ข้อ 16 ถึง 18 เลย 2 โครินธ์บทที่ 4 ข้อ 16 ถึง 18 เลย
เพราะว่าเราไม่ได้เห็นแก่สิ่งของที่เรามองเห็นอยู่แต่เห็นแก่สิ่งของที่มองไม่เห็นเพราะว่าสิ่งของซึ่งมองเห็นอยู่นั้นเป็นของไม่ยั่งยืนแต่สิ่งซึ่งมองไม่เห็นนั้นก็ถาวรนิรันดร์ดาดีดาดีดาดาดีดาดีดา
2 โครินธ์บทที่ 4 ข้อ 16 ถึง 18 เลย
แต่เห็นแก่สิ่งของที่มองไม่เห็นเพราะว่าสิ่งของซึ่งมองเห็นอยู่นั้นเป็นของไม่ยั่งยืนแต่สิ่งซึ่งมองไม่เห็นนั้นก็ถาวรนิรันดร์
2 โครินธ์บทที่ 4 ข้อ 16 ถึง 18 เลย 2 โครินธ์บทที่
ดาดีดาดีดาดาดีดาดีดา
4 ข้อ 16 ถึง 18
ดาดีดาดีดา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง คอมเมนต์ หลังจากรับชมคลิปนี้จบแล้ว เพื่อเป็นกำลังใจและสนับสนุนพันธกิจขององค์การก้าวไปสู่ความสว่างด้วยนะครับ และท่านใดต้องการให้ cover เพลงอะไร ก็สามารถพิมพ์ลงในช่องแสดงความคิดเห็นได้นะครับ
เป็นเพลงที่ ได้ให้ความหมาย และสาระสำหรับชีวิตของเราทุกคน เราต้องอยู่ ด้วยความหวัง ไม่ว่าชีวิตของเราจะตกอยู่ในสภาพเช่นไรก็ตามนะครับ เราต้องอยู่ด้วยความหวัง ให้ความหวังเป็นเสมือนลมหายใจ ที่มีอยู่ตลอดเวลา ขาดเมื่อไหร่ชีวิตก็สิ้นสุดลงเมื่อนั้น ความหวังก็เช่นเดียวกันครับเมื่อเราหยุดความหวังหรือขาดความหวังเมื่อไหร่ อนาคตก็จบลงเมื่อนั้น ฉะนั้นความหวังจึงเป็นเป้าหมาย สำคัญที่สุดที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จ และความสมหวัง และในระหว่างเส้นทางของชีวิตเหมือนกับ ชายขาหักคนนี้ เราอาจจะต้องเจออุปสรรค และสารพัดปัญหาที่ประดังเข้ามาสู่ชีวิตของเรา หนักบ้างเบาบ้างสมหวังบ้างไม่สมหวัง จนทำให้เราเกิดความท้อแท้และก็ถอดใจ เหมือนกับชายขาหักคนนี้ ตอนแรกเขาได้ม้ามา หาเจ้าของยังไงก็ไม่เจอ สุดท้ายเขาก็เลยบอกว่าพระเจ้าประทานให้ เพื่อเขาจะได้ใช้ออกไปหาของป่า มาขาย ช่วยพ่อของเขา แต่ปรากฏว่าเมื่อเขาขี่ม้าไปวันหนึ่งตกม้าแล้วก็ขาหัก เขาก็ต่อว่าพระเจ้าโทษพระเจ้าว่า เอ๊ะทำไม เขาพยายามทำดีที่สุดแต่ทำไมพระเจ้า ไม่ช่วยเขา แต่สุดท้าย ในสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นนั้นทำให้เขาไม่ต้องไปรบในสงคราม และถ้าเขาไปรบในสงครามเป็นยังไงครับ คนหนุ่มที่ไปรบในสงครามนั้นตายไม่มีใครกลับมาได้แม้แต่คนเดียว แล้วหมู่บ้านเป็นไงก็มีแต่คนชราทั้งนั้นเพราะคนหนุ่มไปรบแล้วก็ตายกันหมด เหลืออยู่คนเดียวคือชายขาหักคนนี้ที่อยู่ได้ ถ้าเขาไม่ตกม้าขาหัก เขาก็จะต้องไปรบ แล้วก็เสียชีวิตเหมือนกับคนอื่นๆแต่ในสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นนั้น กลายเป็นสิ่งที่ช่วยให้เขามีชีวิตอยู่ เพื่อจะช่วยคนชราในหมู่บ้านนั้น ให้อยู่เย็นเป็นสุขได้ นี่แหละครับคุณผู้ฟังครับ สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเรานั้นขอให้เราเข้าใจว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ถ้าเรามอบชีวิตไว้ในการทรงนำของพระเจ้าแล้ว สิ่งเลวร้าย จะกลายเป็นสิ่งที่ดี ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ได้บอกว่ามีอยู่3สิ่งที่มีความสำคัญต่อชีวิต ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จสมหวังก็คือ ความอดทน มุ่งมั่น เดินหน้า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จนกระทั่ง เราจะได้พบ ความสมหวังในชีวิต พระคริสตธรรมคัมภีร์บอกว่า3สิ่งที่ช่วยให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จก็คือ 1. คนที่ได้มอบชีวิตให้กับพระเจ้า ไม่ว่าชีวิตเขาจะตกอยู่ในสภาวะเช่นใดก็ตาม พระเจ้า จะให้สิ่งที่เกิดขึ้นนั้น กลายเป็นสิ่งที่ดีๆ เหมือนกับ ชายขาหักคนนี้ได้พบมาแล้ว ด้วยเหตุนี้เองครับ เราต่างก็มีภารกิจที่จะต้องตั้งความหวังของเราเอาไว้ เพื่อให้ความหวังนั้นประสบความสำเร็จ ไม่ว่าเราจะเป็นนักธุรกิจชาวไร่ชาวนาเกษตรกรทุกคนล้วนแต่ตั้งความหวังไว้ด้วยกันทั้งนั้นว่าวันหนึ่งข้างหน้านั้น เราจะประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ได้ตั้งเอาไว้ นี่คือสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าได้ให้ใน3สิ่งคือความหวังในชีวิต แต่ความหวังที่ตั้งไว้ จะประสบความสำเร็จหรือไม่นั้นมันก็ขึ้นอยู่กับเราเช่นเดียวกันครับ เพราะการตั้งความหวังใดก็ตามจะต้องมีความมุ่งมั่น เอาจริงเอาจังต่อความหวังที่ตั้งเอาไว้ ไม่ใช่แค่ตั้งความหวังแบบลมๆแล้งๆได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถ้าเป็นอย่างนี้ ความหวังที่ตั้งเอาไว้ก็ไม่มีทางสำเร็จได้ เพราะขาดความจริงจังและจริงใจ ขาดความแน่นอน ความหวังจึงไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นเป็นจริงได้ ยิ่งถ้าเกิด อุปสรรคมากมายระหว่างการดำเนินชีวิตนั้น เราก็อาจจะถอดใจ เลิกความหวังได้ง่ายๆเหมือนกัน ฉะนั้น ต้องเตือนตัวเองอยู่เสมอนะครับว่า ถ้าความหวังของเราคือลมหายใจที่มีความสำคัญต่อชีวิตแล้ว ไม่ว่าจะเผชิญกับปัญหาหรืออุปสรรคหนักหนาอย่างไรก็ตาม จน บางครั้งทำให้เราอยู่ในลักษณะเหมือนชายขาหัก เดินก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ เรา ต้องยึด ความหวังไว้อย่างมั่นคง และสำหรับคนที่มีพระเยซูคริสต์อยู่ในชีวิตนั้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พระเจ้า อยู่เคียงข้าง และพร้อมจะช่วยเสมอ ฉะนั้นสำคัญที่สุดให้เรา เดินไปตามความหวังที่เราได้ตั้งเอาไว้ ทุกอย่างมันต้องใช้เวลา และต้องมีความอดทน ตั้งความหวังไว้เสมอเพราะโอกาส มันมีเสมอสำหรับคนที่มีความอดทน ไม่ยอมถอดใจแพ้ เรายังมีโอกาส แม้แต่จะเป็นครั้งเดียวหรืออีกหลายๆครั้งก็ตาม เราจะต้องเดินหน้า ฟันฝ่าอุปสรรค ไปให้พบความสำเร็จนั้นให้ได้ ฉะนั้นก็อยากจะฝากข้อคิดนี้ไว้ กับคุณผู้ฟังทุกท่าน ว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเหมือนอย่างชายขาหักคนนี้ ขอให้มั่นใจนะครับว่า ในสิ่งเลวร้ายใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานั้น มันจะมีพระพรซ่อนอยู่ และพระพรที่ซ่อนอยู่นั้น สุดท้าย พระเจ้าจะให้ กลายเป็นความจริง และเป็นความสำเร็จในชีวิตครับ ฉะนั้นก็อยากจะฝากข้อคิดนี้ไว้กับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ก็ขอขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ที่ ได้ส่งข้อความมาให้กำลังใจ หนุนใจ คนที่มีภาระหนัก คนที่กำลังขาหักเพราะอุปสรรคที่เกิดขึ้นในชีวิตนะครับอาจจะทำให้เกิดความท้อแท้ อาจจะทำให้เราคิดที่จะถอดใจอย่ายอมแพ้ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับหลายท่านทีเดียวที่ ได้ส่งข้อความเข้ามา อย่าง เช่น คุณบุ๋มนะครับ ก็ได้บอกมาว่ารายการดีๆมีสาระมากมายแถมเพลงไพเราะขอบคุณนักจัดรายการและก็ทีมงานก็ขอบคุณครับที่ติดตามชมรายการวันนี้ นอกจากนั้นน้องทิพย์ครับบอกว่าชอบมากเพลงเพราะนะครับ แล้วก็ยังมีคนอื่นๆอีกมากมายนะครับซึ่ง วันนี้ก็ถือโอกาสขอบคุณแล้วก็โปรดติดตามนะครับ รายการของเราซึ่ง เรามี3รายการครับมีรายการ เพราะคุณ คือ ที่รัก แล้วก็คลายกังวลและรวมทั้งเพื่อคุณกำลังใจซึ่งคุณจะติดตามได้ทางเพจ LHM Thailand on the Air สำหรับรายการเพื่อคุณกำลังใจ ครั้งต่อไปนะครับก็จะเป็นในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับจะเป็นวันไหนนั้น เราจะเรียนให้ทราบอีกครั้งหนึ่งสำหรับนี้ขอพระเจ้าอวยพรให้คุณ มีความเชื่อมั่นและไว้วางใจในพระเจ้า ไม่ว่าคุณจะประสบสิ่งเลวร้ายใดๆเหมือนชายขาหักคนนี้ แต่ในที่สุด คำตอบที่คุณจะได้รับก็คือ ในความเลวร้ายนั้นๆมีพระพรของพระเจ้าซ่อนอยู่ และสุดท้ายทุกสิ่งที่เลวร้าย จะกลายเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนที่มีพระเยซูคริสต์อยู่ในชีวิต ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ
ดีดาดีดา ดาดีดาดีดา
2 โครินธ์บทที่ 4 ข้อ 16 ถึง 18 เลย 2 โครินธ์บทที่ 4 ข้อ 16 ถึง 18 เลย
เพราะว่าเราไม่ได้เห็นแก่สิ่งของที่เรามองเห็นอยู่ แต่เห็นแก่สิ่งของที่มองไม่เห็น เพราะว่าสิ่งของซึ่งมองเห็นอยู่นั้นเป็นของไม่ยั่งยืน แต่สิ่งซึ่งมองไม่เห็นนั้นก็ถาวรนิรันดร์
2 โครินธ์บทที่ 4 ข้อ
ดาดีดาดีดาดาดีดาดีดา
16 ถึง
แต่เห็นแก่สิ่งของที่มองไม่เห็นเพราะว่าสิ่งของซึ่งมองเห็นอยู่นั้นเป็นของไม่ยั่งยืนแต่สิ่งซึ่งมองไม่เห็นนั้นก็ถาวรนิรันดร์
18 เลย 2 โครินธ์บทที่ 4 ข้อ 16 ถึง 18 เล ย 2 โครินธ์บทที่
ดาดีดาดีดาดาดีดาดีดา
4 ข้อ 16 ถึง 18
ดาดีดาดีดา